กับไฟป่าที่เทือกเขาบรรทัดชายแดนไทยกัมพูชาที่ด้านจังหวัดตราดนะครับจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถดับไฟได้ทั้งหมดและอาจที่จะลุกลามเข้ามาในพื้นที่ประชาชนในตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่ทำให้ตอนนี้ทางจังหวัดตราดเองครับตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สถานการณ์ไฟป่า เมื่อคืนนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็ทำการลาดตระเวนทางอากาศด้วยอากาศยานไร้คนขับนะครับตามแนวไฟป่าทางด้านทิศใต้ที่ระดับความสูง สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เมตรระยะทาง หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบห้า เมตรที่ตำบลด่านชุมพลอำเภอบ่อไร่จังหวัดตราดครับพบกลุ่มไฟกำลังลุกไหม้ปกคลุมพื้นที่สองกลุ่มโดยกลุ่มแรกห่างจากกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินประมาณสองกิโลเมตรห่างจากแนวชายแดนประมาณสามกิโลเมตรและกลุ่มที่สองครับห่างจากแนวชายแดนประมาณ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรโดยในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ก็มีทั้งอุปสรรคจากทั้งกระแสลมนะครับและได้มีการยินคือเขาได้ยินเขาบอกเสียงช้างป่าเนี่ยนะฮะ
อืม
ดังลั่นมาจากในพื้นที่ด้านหลังกองร้อย ซึ่งพอเป็นแบบนี้มันก็ต้องระวังระมัดระวังเป็นพิเศษเลยนะในการออกทำงานเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าช้างป่านั้นจะตื่นตระหนกหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะ โดยนายชำนาญวิทย์เตรัตน์นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดตราดค่ะก็ขอสนับสนุนเรื่องของเฮลิคอปเตอร์นะคะเพื่อนำน้ำเนี่ยไปทิ้งยังจุดที่เกิดไฟป่าบนเทือกเขาบรรทัดแต่ว่าตอนนี้ก็มอบหมายให้ทางปภ.จังหวัดตราดประสานไปยังกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะว่ามันมีช่วงเวลาใดบ้างที่มันไม่มีลมถึงจะเริ่มปฏิบัติการได้นะเพราะว่าคือท่านผู้ว่าบอกถ้าทำตอนที่ยังมีลมเนี่ยมันอาจจะเสียเปล่าค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อลดอันตรายจากทุ่นระเบิดที่จะเกิดกับเจ้าหน้าที่ในการเดินเท้าไปดับไฟด้วยก็เลยต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องของการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์นั่นเองแต่ที่สำคัญอย่างที่บอกไปต้องดูทิศทางของลมอะค่ะ
ครับ
คือเวลาเฮลิคอปเตอร์เขาโปรยน้ำหรือทิ้งน้ำลงมา ถ้าเกิดว่ามันมีลมพัดไปในจุดที่ไม่ใช่ไฟป่า แบบนี้ก็ทำเสียเปล่าเหมือนอย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ใช่
แล้วนอกจากนี้ยังประสานไปยังผู้ว่าราชการสามจังหวัดของกัมพูชาด้วยนะคะมีทั้งเกาะกงโพธิสัตว์พระตะบองค่ะเพื่อไปพูดคุยในการแก้ปัญหาไฟป่าข้ามแดนซึ่งผู้ว่าทั้งสามจังหวัดของกัมพูชาก็ให้ความร่วมมืออย่างดีมากทีเดียวแล้วก็ทางผู้ว่าราชการจังหวัดตราดก็เลยเปิดศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สถานการณ์ไฟป่านะคะในพื้นที่อำเภอบ่อไร่อยู่ที่อาคารโครงการทับทิมสยามศูนย์หนึ่งค่ะมีการประชุมวางแผนในการดำเนินการดับไฟป่าที่ประชุมเนี่ยก็มีการติดตามภาพถ่ายดาวเทียมของทางจิสด้าเพื่อที่จะหาจุดความร้อนที่เกิดไฟป่าอย่างต่อเนื่องแล้วก็นำไปเป็นข้อมูลในการบริหารจัดการแล้วก็ทำแนวป้องกันไฟป่าค่ะ
กระแสลมนะครับทำให้ทิศทางของ ไฟเนี่ยได้เดินทางมุ่งมาทางตำบล ด่านชุมพลนะครับที่จะเข้ามาที่เรายืนอยู่ตรงนี้คือบ้านทับทิมสยาม เหตุที่ไฟดับนั้นไม่ได้ดับเพราะเราใช้รถดับเพลิงไปดับนะครับเนื่องจากเชื้อเพลิงตรงบ้านเนินมะม่วงนั้นได้ถูกเผาจนหมดแล้ว นะครับแล้วก็มาติดมุ่งมาทางด่านชุมพลเพราะว่ามีกระแสลมเหตุที่เราเข้าไปดับไม่ได้เนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นยังไม่มีการเก็บกู้ทุ่นระเบิดนะครับที่มีความยาวนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรในเทือกเขาบรรทัด ระหว่างชายแดนไทยกับราชอาณาจักรกัมพูชาตั้งแต่จังหวัด พระตะบองจังหวัดโพธิสัตว์และก็เกาะกงซึ่งติดกับจังหวัดตราดคืออำเภอบ่อไร่นะครับอำเภอเมืองและอำเภอคลองใหญ่ ในสถานการณ์แบบนี้นะครับเราได้แต่ทำแนวกันไฟในพื้นที่ที่ปลอดภัยวันนี้เราได้หารือกันนะครับที่จะทำแนวกันไฟเท่าที่เราจะทำได้ในภาคพื้นรวมทั้งพื้นที่ที่เราจะเข้าไปได้โดยไม่เสี่ยงต่อการถูกกับดักระเบิดนะครับ
สำหรับปัญหาไฟป่าตามแนวเขาบรรทัดนะครับตั้งแต่บริเวณเนิน สี่ศูนย์ศูนย์ เนี่ยนะครับในพื้นที่ตำบลนนทรีอำเภอบ่อไร่เกิดขึ้นตั้งแต่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาครับแต่เนื่องจากบางจุดที่เกิดไฟป่าบนแนวเขาบรรทัดนั้นยังไม่สามารถเดินเท้าเข้าไปดับได้เนื่องจากยังมีทุ่นระเบิดที่ยังไม่ได้เก็บกู้อีกจำนวนมากทางจังหวัดตราดครับจึงได้ดำเนินการจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์สถานการณ์ไฟป่าขึ้นเพื่อทำหน้าที่ประสานงานดับไฟป่าโดยได้รับการสนับสนุนรถดับไฟป่ารถบรรทุกน้ำรวมทั้งบุคลากรจากศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต สิบเจ็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับรวมไปจนถึงกำลังพลจากทหารพรานนาวิกโยธิน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและก็ผู้นำชุมชนในพื้นที่อย่างที่ได้บอกไปว่าจุดความร้อนหรือว่าฮอตสปอตเนี่ยนะครับนอกจากบ้านเราแล้วเพื่อนบ้านที่มีชายแดนติดกับเราพรมแดนติดกับเราสปป.ลาววันนี้หลักพันเหมือนกันนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
กัมพูชาเมื่อสักครู่นี้เกือบเกือบแตะ สองพัน นะครับยังมีเมียนมาแล้วก็ยังมีเวียดนามด้วยซึ่งปัญหาในเรื่องของจุดความร้อนเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงว่าเวลามันเกิดแบบนี้โอกาสที่มันจะกระทบกับพื้นที่ที่ติดกันเนี่ยมันเป็นไปได้สูงทีเดียว
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะตามแนวชายแดนต่างๆนะคะก็